กราบสวัสดีออก กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับตอนนี้กับผมและโค Channel นะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยปุ๊บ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 โอ้โหโอ้โหโอ้ยแหลกแหลกแหลก โอเคเอาใหม่เอาใหม่ ก็อยู่ในช่องแบล็คโค ใหม่ก็ ใหม่เลย
มันไม่เต็ม
โอเคเคลียร์กันให้เสร็จเลยกัน ซึ่งในนี้อยู่ในช่องแบล็คโค Channel แล้วก็ อยู่ในหน้าปก เคียเลย อยู่ในช่องผมนะ จะมารีวิวช่องEP 2เนาะ EP 2ถ้ายังไม่ได้ดู EP แรกนี่มันทำคลิปลำบากมากเลยนะพูดจริงนะ ไอ้ไม่บอยไอ้ไม่บอ นั่นแหละ แล้วผมก็เขียนตัวหนังสือไม้ด้วยไม่รู้หัวใจ ว่า I love you อ่ะ อะไร <laughs> แบบเนี้ย ถ้าไม่สังเกตดีๆเหมือนลูกตาสีแดงกำลังจะยิงกูเลย เฮ้ยแป๊บนึงกันคอแป๊บ ก็อย่าลืมกดไลค์ ให้รูปภาพผมด้วย คลิปผมก็ยิ่งน้อยๆอยู่ ก็ขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะที่ยังไม่ได้ทำคลิปอะ แบบมันลำบากมากอะ ขอโทษ ขอโทษนะ ขอโทษนะขอโทษนะขอโทษนะท่านผู้ชมทุกท่าน ยังไม่ทำอะไรวะ ซึ่งผมไม่เล่น Roblox ก็คือไอดีกูโดนแฮ็ก <laughs> ไม่รู้โดนแฮ็กหรือโดนแบนวะ โดนแบนของจริงเลยหรือว่าโดนแฮ็ก ซึ่งผมก็ขอโทษด้วยนะการที่ผมไม่ได้ทำคลิปรายวัน ยาวนาน ลิ้นพันนิดนึงนะ แล้วผมก็ทำเพลงรอไว้ก่อนเลยรอต้อนรับ แล้วก็มี แล้วก็มีคนกดไลค์7 คนแล้วกูก็กดไปด้วย เพื่อเพิ่มขึ้น แบบ 100% ซึ่งไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะไอ้นี่ไม่เกี่ยว ซึ่งน้องคนหนึ่งทำมาว่าพี่ไม่เล่น Roblox นะครับพี่เล่นบอกให้ พี่เล่น Roblox ให้ ลิ้นพัน พี่เล่น Roblox ให้หน่อยหน่อยนะ เอาใจเย็นเฮีย นี่แหละ ปิดเพลงก่อนดิ นั่นแหละ ซึ่งน้องกับเขาก็ถามมาว่าอย่างเงี้ย จะทำตามได้ยังไงครับเพราะไอดีพี่โดนแฮกนะ ไอดีพี่โดนแฮกถ้ายังไม่ได้ดู EP แรกผมสอนรับของฟรีด้านล่างสุดเลยนะ ด้านล่างสุดเลยอะ เมื่อก่อนผมก็ทำคลิปไม่เป็นนะ ผมโง่นิดนึงอะ หลังๆผมก็ตัดต่อคลิปเป็นแล้ว แบบตัดต่อตลกตลกนิดนึง อย่างเช่น เนี้ย ผมเปิดเสียงให้ นี่ ฟังนะ
ไหนมันโหลดไปไหนวะ เอาไป ซองที่กูป๊อตไว้กู โยนเทนกูเอามา เอาไม่ได้เอามา ซองที่ไม่ได้ป๊อต มันเอามันเคล็ดขลาด
อย่างเงี้ย <laughs> ขำนิดนึงนะขำนิดนึงขำตายห่า <laughs> ผมก็ใส่หูฟังไว้ก่อนนะปลอดภัยไม่มีไมค์ ขอยืมไมค์จากหูฟังก่อนนะ ผมก็ไม่รู้เลยจะทำยังไง อย่ามาดูผมอย่ามาดู มารีวิวช่องกันต่อ ซึ่ง เด็กๆอย่าไปทำช่องนะ อย่าแม่ง ก็เด็กๆไม่ต้องทำช่องเนาะเด็กๆไอ้เหี้ยสัตว์ เป็นเหี้ยสัตว์เป็นเหี้ยอะไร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 สัตว์ไม่ได้ด่าน้องๆแน่นอนน้องครู เด็กๆไม่ต้องทำกันนะครับยังยกเป็นน้องอ่ะยังทำได้ เอาน้ำหกไปแล้วมั้ง โอเคเอาใหม่ เด็กๆไม่อย่าไปทำตามกันนะครับเวลาทำช่องอ่ะ ครูไปถ่ายคลิปข้างนอกแม่งเลยสัสนะ เด็กๆอย่าทำช่องนะ มันเสียงดังนะเสียงดังไปถึง เสีย ให้พี่เขาเก็บเอง พี่ไปเล่นโรบอกแม่งเลย เอาใหม่ เด็กๆอย่าหาไปทำช่องนะ เพราะกดทำวิดีโอปุ๊บ ทุกอย่างก็จะเสียงดังขึ้นมาทันทีเลยแบบโคตรเสียงดังแบบ 100% ยิ่งกว่า100% ก็ได้นะเฮีย นั่นแหละ มาอีกแล้วจอมปวดหมื่นแบบซ่าที่สุดเลยโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็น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 ผมขี่ม้าผลอีลุกอีลุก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 กูไม่รู้ผลละ ซึ่งผมชอบดู อะไรนะแนวอะไรพวกเนี้ย อย่างเช่นแบบดูแนว ชิมบีหอพักโอโลเวงผมชอบนะเด็กเลยก็ ดูได้นะ ผู้ใหญ่ก็ดูได้ ยกเว้นแต่อย่าซื้อของแพงไว้แล้วกันแม่งลำบากชิบหายเลยกูอะ ถ้าเห็นน้องๆถ้ากูเห็นน้องๆมา เอาไหม ถ้ากูเห็นน้องๆแบบ อะไรนะ แบบ รีวิวช่องกูอย่างเงี้ยอย่านะอย่านะ อย่าให้กู ไอ้นี่ล้อเล่นนะไอ้นี่ล้อเล่น ผมก็ล้อเล่นนะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ผมก็ขอโทษด้วยนะที่ผม พูดไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเพี้ยอะไรเลย โทษตัวเองสักบ้าง ก็อย่าลืมมาดูคลิปผมหลายๆวันด้วย นั่นแหละ แล้วก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันไปในคลิปหน้านะครับเว้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น มึง ใจเอ้าสุดเสียเหี้ยเป็นมึงกูชอบกดไปมั่วนะ อย่างเช่นผมอยาก ดูคลิป ญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ผมชอบคลิป ผมชอบคลิปญี่ปุ่นมาก จนเอาอันนี้เลย นี่ เอาภาษาญี่ปุ่นมาเลยผมชอบ ก็ เดี๋ยวผมก็อะไรนะเฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมก็อะไรวะ กูก็ลืมง่ายด้วยเนาะ เอามา เอาแล้วกูออกช่องทำไมวะกูโง่เนาะ จึง มี ถ้าคุณมอง มี ไอ้ควาย ถ้าคนอื่นมอง ช่องไม่เห็นก็แนะนำนี่เลย นี่แบบนี้ช่องคนอื่นมีอยู่เพียบ ยกเว้น ช่องพี่แป้งก็มานะ ช่องจิมมี่หอพักโอลเวงก็ดูได้นะ ถ้าคุณชอบไม่ชอบ spoil ไม่ใช่ดีสัตว์ ไม่ชอบ spoil ไอ้ควาย ไม่ชอบหนังญี่ปุ่นแล้วก็ไม่ชอบหนังจีนเนี่ย โอ้นั่นแหละแม่งกูพูด spoil หาพ่อมึงเลย นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้ดูนะมีเสียงก่อน นี่เพลงเสียงเพลงที่ผมแต่งมานะ ในฮันแน่เจอแล้ว เจอตรงนี้ไหมไอ้เหี้ย นี่ดูข้างล่างก็ได้นะข้างล่างที่ผมวางรูป รูปที่ผมแต่งไว้อะ นั่นแหละ ข้างล่างนะข้างล่างสุดเลยนะ นี่ ถ้าคนอื่นอยากให้สอนทำแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกมนะ อย่าลืมมากดตามให้เยอะๆด้วยแล้วกัน ผมขอนะเอา100ไลค์กับผู้ติดตาม100ไลค์ไม่ใช่ดิสัตว์ ผู้ติดตาม100นะ ผมขอเถอะผมไหว้แล้ว ผมอยากได้ผู้ติดตาม100หรือว่า200ก็ได้300ก็ได้เอาเท่าไหร่ก็ได้หมดเลยขอเถอะ อย่ามากด dislike นะอย่าก็อย่ามากดแบบ เลิกอะ เลิกเลยครับเลิก เนาะ ผมก็ลำบากกับถ่ายคลิปด้วยนะ ผมก็ไม่สบายมาปีหนึ่งแล้วนะ ก็ขอโทษที่หายไปนานด้วยนะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูทำอะไร พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผมจะ cast เกม ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ กูใครจะไปรู้ว่ามีคนตั้งเยอะตั้งแยะมาแอบมองกูอยู่เนาะ เฮีย ดูคลิปแรกได้เลยที่ผมแปะโลโก้ YouTube แม่ รอเท่จริงๆเนี่ย อันน่อยากเลือนสักหยอใช่ไหมล่ะ ถ้าใคร อยาก อะไรนะ อยากจะเข้ากดติดตาม ใน Roblox ผมอะอย่าไปกดติดตามนะเดี๋ยวผมจะลบทิ้งเมนนี้ไม่ใช่ดิลบทิ้งลิงก์นี้เอาไว้นะ เพราะ Roblox ผมโดนแบน เนาะ เหี้ยกูตกใจนึกว่าคน ก็อย่าลืมไปกดไลค์รูปด้วยแล้วกัน ผมขอสักหนึ่งไลค์เลยกัน แล้วก็100 subscriber แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อแจ้งเตือนทุกๆคนนะครับผมไหว้ พรุ่งนี้ผมจะทำเกมจิมบี้กระจดโกนนะบ๊ายบาย เอา เหี้ย ชิบหายกูอาย ยังพูดต่อหน้าทุกคนก็ไม่ได้อีก เอาบ๊ายบายนะครับชิโอเกมบ๊ายบาย พรุ่งนี้ยังก็เจอกัน ตี 2:15 นาที เราเล่น นี่แหละ พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่ก็แม้นด้วยนะที่บ้านกูไม่มีทีวี ก็กูเช่าห้องกูจะมีทีวีได้ไงวะสัน ตังก็หายากด้วย เอาออกดิ เอาชิบหายเอาออกไม่ได้ เกมค้างไปแล้ว นี่เลยดิ YouTube ค้างไปเลย ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน บ๊ายบาย